ถ้ารถแห่เสียงหมาหอนยังไม่ได้ผลน่ะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นจอหนังแอดทวรา แล้วก็ฉายหนังสารคดีที่มันหนีมาอยู่ประเทศไทยได้อย่างไรให้พวกมันดู
ผมว่าเอาหนังไทยไปฉายก็ได้ครับ คือพี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยชอบดูหนังไทยนะ เพราะตอนนี้ฮุนเซนมันห้ามในประเทศเลยห้ามเปิดหนังไทย ห้ามเปิดหนังไทยแล้วเอาหนังกลางแปลงที่กำลังฮิตๆเลยไปฉายนะครับ โอ้โห มันทรมานใจนะครับชะเง้อกันน่าดูเลย
ขอเสนอเทศกาลภาพยนตร์ ริมชายแดนครั้งที่หนึ่งเป็นงานยิ่งใหญ่รวบรวมหนังไทยที่สอนให้รู้จักบุญคุณไม่เนรคุณคน ภาพนี่ชัดแจ๋วเหมือนได้อยู่ในเหตุการณ์จริง เครื่องเสียงสนั่นหวั่นไหวเหมือนได้อยู่ในเหตุการณ์จริงเช่นเดียวกัน
ใช้มันอย่างนั้นเลยแล้วให้มันนั่งดู แล้วเธอเชื่อไหมมันก็ทำเป็นไม่มานั่งดูแต่มันจะแอบอยู่ตามสุมพุ่มทุ่นไม้ แล้วก็แอบดู มึงเชื่อกูสิ
รอบหนังมีฉายตั้งแต่หัวค่ำยันเช้า หนังไฮไลท์ อดีต บ้านหนองจานข้าแม่ขอพึ่งใบบุญไทย รับรองว่าคืนนี้ได้ดูกันแบบสะใจ ขอบตาดำกันเลยทีเดียว
ร้องก็ร้องไป ผมก็ทำในแผ่นดินไทยผมก็มีพี่น้องทหารที่เข้าเวรเข้ายามอยู่ถูกไหมเขาก็มันก็ล้า ผมก็ช่วยให้พี่น้องทหารเนี่ยตื่นก็มันทำในบ้านผมอะแผ่นดินผมอะอยากจะฟ้องเลยฟ้องไป ผมไม่มายไม่แคร์นะเรื่องนี้เอาจริงพี่น้องทหารคือพร้อมอะเอางี้ดีกว่าเมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อได้เปรียบเอางี้แล้วกันนะครับให้สบายใจ
คนที่ได้รับการช่วยเหลือให้รอดชีวิตอาจเป็นตัวเขาก็ได้
ឬក៏គ្នាចាញ់សង្គ្រាមគ្នាលើកដៃទាំងពីរព្រមចុះញ៉មយើងហើយណាយើងមិនអាចយើងក៏គ្មាន
ระหว่างเดินทางมาประเทศไทย
យប់នេះ អ្នកព្រៃ ច័ន្ទមិនបានដេកទ
และนี่ก็เหมือนกันการค้นหาติดตามของ ICRC เป็นความหวังอย่างเดียวของพวกเขา
េ វា ចាប់ដើមហ ើ យ បងប្អូន អើយ ភូមិព្រៃ ច័ន្ទ។
งานของแผนกค้นหา
ไงวะ my friend นะเฮ้ยเรียก my friend ไม่ได้แล้วว่าเลิกคบแล้วแผ่นดินไทยเนี่ยมันนอนหลับสบายไหมวะได้ข่าวว่ามันนอนมา40-50 ปีนอนสบายจนออกลูกออกหลานนะตอนมาอยู่นี่ก็ลำบากลำบากนะได้ข่าวว่าหนีภัยมา ตรงนี้เราก็ใจดีให้นอนแม่นอนยาวเลยไม่ไปไหนเลยวันนี้รู้สึกว่าจะเนรคุณด้วยนะจะเอาแผ่นดินด้วยนอนจนติดใจนะจะเอาไปเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นวันนี้คิดว่าคงหลับสบายไม่ได้แล้วล่ะคงไม่อยากจะให้หลับสบายๆและอยากจะให้ออกไปจากแผ่นดินของเราสักทีไอ้เพื่อนที่ถูกเลิกคบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคืนนี้จัดให้ นะจัดให้ นะหลับแบบมีเพลงกล่อมให้ นะก็เดี๋ยวกล่อมให้อย่างนี้ทุกคืนนะไอ้เพื่อนที่ถูกเลิกคบ
ไอ้รถเครื่องเสียงที่ไปเปิดนะเปิดเสียงหมาหอนเปิดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่กลัวแล้วครับเขมรน่ะผีอะไรมันรำคาญเนี่ยแต่เสียงที่มันกลัวแล้วมันจะวิ่งหนีเลยคือเสียงอะไรรู้ไหมเสียงเครื่องบินไอพ่นเสียงเครื่องบินไอพ่นครับเสียง F-16 เสียงกิฟเทนนะโอ้ มาเงี้ยนะครับแม่งวิ่งเลยครับ กลางคืนมันมองไม่เห็นด้วยนะครับเปิดเสียงเงี้ยนะครับเปิดเสียงหลอกเวลาไปจริงๆเนี่ยมันจะได้ไม่รู้ตัวนะครับมาเนี่ยเสียง F16 เนี่ยกลางคืนมันมองไม่เห็นด้วยโอ้ มาวิ่งคลานกันชิบหายเลยนะครับเปิดทุกคืนนะมึงไม่ต้องหลับต้องนอนให้แม่นผอมเลยนะครับเปิดเสียงเครื่องบิน F16 นะครับ แต่ มันโดนเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับมันโดนเข้าไปแล้วต่อไปเนี่ย มันจะ ไม่กลัวก็เอาเครื่องบินจริงไปบินครับ ไปอย่างเงี้ยนะครับคนกวนตีนก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันไปฟ้องว่าเราไปกลั่นแกล้งมันไปเปิดเสียงดังใส่มันนะ ผมว่าเอาหนังไทยไปฉายก็ได้ครับเพราะตอนนี้ฮุนเซนมันห้ามในประเทศเลยห้ามเปิดหนังไทย ห้ามเปิดหนังไทยแล้วเอาหนังกลางแปลงที่กำลังฮิตๆเลยไปฉายนะครับโอ้โหมันทรมานใจนะครับชะเง้อกันน่าดูเลยอยากดูหนังไทยนะฮะ <laughs> คนไทยนี่ก็แสบเหมือนกันนะ
ล่าสุดเขมรฟ้อง IoT หรือว่าผู้สังเกตการเป็นคณะที่ตั้งขึ้นมาสังเกตการณ์อ่ะบอกว่าไทยเนี่ยส่งเสียงดัง จนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเป็นการเนี่ยละเมิดสิทธิมนุษยชน ปรากฏว่าเมื่อคืนอย่างที่บอกแหละก็แจ้งให้พวก IoT เนี่ยไปเดินสังเกตการณ์ตอนประมาณ5 ทุ่มตอนที่กำลังเปิดเสียงหมาหอนเลย จากนั้นภูพอนะ IoT เนี่ยลงพื้นที่ปั้งปุ๊บมีการส่งสัญญาณกันทางฝั่งประเทศไทยก็เปิดเสียงสารคดี บ้านหนองจานสารคดีกัมพูชาอพยพ หนีตุยเมื่อ 48 ปีที่แล้วปี 2522 นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมและคณะ IoT เนี่ยฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่าเฮ้ยมันมีซับไตเติลภาษาอังกฤษแปลไหมกูว่าตอนหลังเนี่ยต้องแปลงเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะไอ้พวกคณะผู้สังเกตการเต็มสองรูหูเลยค่ะเพราะว่าไอ้เครื่องเสียงมันดังมากอะดังกว่าเสียงหมาหอนก็คือเสียงสารคดีบ้านหนองจานว่าพวกมึงมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรนั่นแหละแผ่นดินไทยเนี่ยเสียหายหลายที่นะล่าสุดเกาะพะงันก็โดนพวกยิวเนี่ยไปยึดครองมีสตังค์สักอย่าง โดนตุลุยบุยตุลุยบุยจนไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อาศัยตอนนี้ก็มาอาศัยแผ่นดินไทยแล้วก็ซื้อที่ซื้อทางลุกป่าลุกปอยลุกต่างๆทุกคนที่เกาะพะงันตอนนี้กำลังมีเรื่องมากๆเลยนะ มีคนบอกว่าสู้กับไอ้ประเทศบ้าเนี่ยต้องใช้วิชาหมัดเมา จะใช้ความเป็นสุภาพบุรุษไม่ได้หรอก มันใช้หมัดหมามาเราก็ต้องใช้หมัดเมาสู้กับมัน คุณกันจะฉายภาพยนตร์ค่ะอ๋อเหรอ สิ่งที่ดร.มริกาเสนอไปเมื่อคืนเนี่ยมีคนฟังใช่ไหมโอเคได้ไปเลยฉายหนังสารคดีนั่นแหละมึงจอเอสเทวดาขึ้นไปเลยกันจอมพลัง เมื่อคืนฉันเสนอไปเมื่อคืนนี่เองใช่ไหม มันมึนมาเรามึนกลับมันเมามาเราเมากลับ นะ ไอ้วิชาหมัดเมาเนี่ยต้องใช้กับมันแหละ ไอ้พวกนี้มันหมัดเมา อ่ะ ถ้าเกิดเสียงหมาหอนมึงไม่ชอบเปรตหอนมึงก็ไม่ชอบถ้างั้น
ដល់ឯងនេះដល់ បញ្ហា បញ្ហា អី ដាច់មក ដាច់កំហុស សេរីរូបភាព បានថាជា ធំរោង
ฉายหนังสารคดีขึ้นจอแอดเทวดาเลยก็แล้วกันอ่ะไปจอโค้งแอดเทวดามึงดูหนังไปก็แล้วกัน
តែគាត់ ចង់ផ្ដាំមកថា ស្រុកខ្មែរ
ถ้ารถแห่เสียงหมาหอนยังไม่ได้ผลอ่ะ
ខ្មែរកុំប្រមាថស្រុកខ្មែរ មាន ឆន្ទៈ ដូនតាខ្មែរ បុព្វបុរស ខ្មែរ ពលឹង ដូនតា ខ្មែរ កម្លាំង សាមគ្គីជាតិខ្មែរគឺ នៅរួមគ្នាជានិច្ច គ្រប់ពេលគ្រប់វេលា ទាំងអស់
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นจอหนังแอดเทวดาแล้วก็ฉายหนังสารคดีที่มันหนีมา อยู่ประเทศไทยได้อย่างไรให้พวกมันดู
អញ្ចឹង មិន ជនណាមក ប្រមាថមកចង់ឈ្លានពានគឺជននោះនឹងទទួលកម្មពៀរនឹងទទួលភាពអន្តរាយជាក់ជាមិនខានឡើយជាក់ស្ដែងបងប្អូនឃើញហើយនោះទឹកលិចប្រទេសផង។
ความผู้ดีแบบไทยไม่ต้องใช้ก่อนตอนนี้เราใช้วิธีเมาหมัดก่อน ก็ขนาดใช้แค่เสียงผีไอคณะ IoT มันยังมาสังเกตการตอน5 ทุ่มเลย ต้องเปลี่ยนแผนใส่เสียงสารคดีเข้าไปในหู IoT นี่ถ้าเกิดว่ามีขี้ ในรถดูดซ่วมไปฉีดด้วยเนี่ยจนเป็นกลิ่นอบอวนไปทั่วบ้านหนองจานเนี่ยเธอคิดว่า IoT มันจะประจานเราขนาดไหนล่ะจอหนังแอดเทวดา จอใหญ่สะพานโค้งเลยจอใหญ่ๆ เธอนึกไหมตอนที่มีการฉายหนังเหมือนหนังไอ้เนี่ย ตั้งขึ้นไปเหมือนหนังกลางแปลงอ่ะ ตั้งขึ้นไปเหมือนหนังกลางแปลงที่เข้าไปฉายใน อะไรนะจังหวัดอุดรธานีจังหวัดอะไรนะหนังผีที่ไปฉายในเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่จังหวัดอุดรน่ะ ป่าคำชะโนดอ่ะ หนังคำชะโนดอ่ะ ตั้งขึ้นจอเลยแล้วก็ฉายหนังไปแบบคำชะโนดใช่ แล้วก็พวกกัมพูชาจะนั่งดูก็ดู ผีจ้างหนังใช้มันอย่างนั้นเลยแล้วให้มันนั่งดูแล้วเธอเชื่อไหมมันก็ทำเป็นไม่มานั่งดูแต่มันจะแอบอยู่ตามสุมพุมทุ่นไม้แล้วก็แอบดู มึงเชื่อกูสิ เหตุการณ์จริง ผีจ้างหนัง ฉายไปเลยขึ้นจอแล้วก็ฉายสารคดีวนซ้ำๆไปตลอดทั้งคืนไปเลย มึงเชื่อเหอะอีกัมพูชาเนี่ยมันนั่งดูแน่นอนโดยเฉพาะลูกเด็กเล็กแดงคนเฒ่าคนแก่ มันก็จะแอบอยู่ตามสุมพุมพุ่มไม้ตามเถียงนาเสร็จแล้วก็นองดูแล้วจอมันต้องใหญ่นะต้องฉายหนังจอใหญ่ๆวันนี้วันที่12เมื่อวานเนี่ยพบทุ่นวันที่11เมื่อวานเนี่ยพบทุ่นระบุยไปประมาณ3ลูกวันนี้วันที่12พบทุ่นระบุยไปอีก2ลูกอีเขมรมาวางใหม่หมดเลยมันมาวางกะที่จะ ดักขาของทหารไทยหมดเลยเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่เนี่ย มึงก็ไปเรียกร้องสิอีเหมยขาบว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยมาทำผิดกฎบัตรสหประชาชาติแบบนี้ได้อย่างไรกันการวางทุ่นระบุยและวางใหม่ด้วยไม่ใช่ทุ่นระบุยเก่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์มึงก็จะต้องมีการลุกขึ้นมาแถลงข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นนายกหรือโฆษกรัฐบาลรัฐบวมอะไรก็ตามแต่เนี่ยแม่ทัพภาคที่2บอกว่าจะทำรั้วต้องคุยกับเขมรก่อนล่าสุดแม่ทัพภาคที่2ออกมาขอโทษแล้ว ว่า ต้องขอโทษประชาชนไทยด้วยนะครับที่ผมขึ้นมาเป็นแม่ทัพเสร็จแล้วผมเนี่ยแก้ปัญหาไม่ทันใจประชาชนแต่อย่างไรก็ตามแต่คำพูดใหม่ในวันนี้แม่ทัพภาคที่2ไปลงพื้นที่อยู่เขตจังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์ศรีสะเกษบอกว่าณเวลานี้ก็คือว่าแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวก็จะไม่ยอมให้เสียโอ้ยอันนี้มันเป็นคำพูดของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีและตั้งแต่พูดไปก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันล่าสุดประชาชนเนี่ยเขาแชร์กันให้ว่อนเลยอะ ทำไมล่ะตอนก่อนจะรับตำแหน่งบอกจะไม่มีวันหยุดไม่มีวันพักร้อนจะทำงานหามรุ่งหามค่ำหามเตียงหามตังหามตู้เสื้อผ้า กะว่าไม่มีวันหยุดไม่มีวันพักร้อนจะทำงานกันทุกตารางเซนติเมตรตอนเป็นนายกเสร็จโผล่งานเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นวันเกิดเนวินโผล่กลางงานเดี่ยวไมโครโฟนโผล่ งานบันเทิงไม่เว้นแต่ตะวัน คนก็เลยด่าให้ว่าตบัดสัตว์ยังไม่ทันที่จะทำคุณประโยชน์อะไรให้ประเทศชาติก็ตบัดสัตว์เสียแล้วน่ะ ทั้งหมดนี้อ่านจากสิ่งที่เขารีวิว ในโซเชียลมีเดียเขาแขวะพนะท่านผู้นำประเทศแบบนี้มาแหละ ล่าสุดอันวาประธานอาเซียนซึ่งใกล้จะหมดวาระประธานอาเซียนแล้วผู้นำประเทศมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนโทรศัพท์หานายกประเทศไทยอนุทินรับสายอันวาโทรหาอนุทินคุยปมชายแดนไทยกัมพูชาย้ำว่าอย่าสร้างความตึงเครียด fuck man บอกมันไปเลยว่า fuck you ใครก็ได้ช่วยดูดคลิปนี้ไปบอกอันวาผู้นำประเทศมาเลเซียหน่อยว่าไอ้ fuck man ไอ้ fuck แมวบ้านกูนี่อยู่ในคุกแต่สำหรับมึงน่ะนะ fuck man สร้างความตึงเครียดพ่อมึงสิ เพราะฉะนั้นดร.โมลี่ขออนุญาตประกาศบอกแม่ทัพภาคที่1เลยนะบอกไปเลยว่าตอนนี้ไม่ว่าจะทำดีทำเลวไม่ว่าจะมีการสร้างจิตวิทยาหรืออะไรก็ตามแต่มันก็ไม่สามารถจัดการปัญหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยม้วนเสือกลับบ้านเลยม้วนเสือ มันยิงจรวดใส่หัวประเทศไทยแม่งเสือกเงียบแค่ประเทศไทยปล่อยเสียงหมาหอนไปใส่หูประเทศกัมพูชาแม่งเสือกบอกว่าอย่าสร้างความตึงเครียดไอ้ fuck man เฮ้ย ประชาชนตุยมึงเสือกเงียบปากแล้วบอกว่าให้เป็นเจรจาแต่ขณะที่ประเทศไทยเนี่ยปล่อยเสียง ผีที่หยดไปใส่หูอีประเทศกัมพูชาแค่นั้นล่ะมึงบอกว่าอย่าสร้างความตึงเครียดไอ้ fuck man โอเคนะ ตามนั้นแหละ ประเทศไทยเนี้ยประเทศไทยตอนนี้โฟกัสอยู่2เรื่องคือเรื่องแรกคือเรื่องเขมรจะจบเมื่อไหร่และตอนนี้รัฐบาลไทยเนี่ยก็รออยู่2เรื่อง คือ จะยุบสภา จังหวะไหน4 เดือนยุบสภาเสร็จแล้วก็ก่อนยุบสภาจะมีการแก้รัฐธรรมนูญ ส่วนทหารไทยคือโฟกัสเรื่องจะจัดการเรื่องผลักดันกัมพูชาเนี่ยให้เสร็จเบ็ดเสร็จเนี่ยตอนไหน ตอนนี้ประเทศไทยโฟกัสอยู่ตรงนี้